ตั้งไป 90 องศาคือเห็นไง มันจับต้องได้เข้าใจป่ะ หรือ occlusion ก็จับต้องได้มัน settle มันเห็นไง บอกผมบอก muscle win คุณลองไปพูดกับเพื่อนคุณเรื่อง muscle win เขาก็จะงง คืออะไร muscle win เพราะเขาไม่ค่อยได้เรียน เพราะว่าก็ถูกสอนมาอย่างนี้เหมือนกันว่าไม่ค่อยให้ความสำคัญนะ ก็อันนี้ก็อันหนึ่ง มันแปลว่าอะไรก็คือผมก็ไม่ได้เรียนจากโรงเรียนมาไอ้เรื่อง muscle win อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือ incisor ของ lower นะครับว่าถ้าคุณสังเกตว่าเขาไม่พูดถึงข้างบนนะ มันแปลว่าอะไร แปลว่าปัญหาส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากข้างล่างอย่างเดียวงั้นเขาก็จะบอกว่า เพราะฉะนั้นคุณจะทำยังไงให้มัน คือ mandibular incisor กับ apical base ส่วนใหญ่ ผมเข้าใจว่ามันควรจะเป็นเรื่องเดียวกัน ถูกไหม แต่ว่ามันก็จะแยกออกไปว่า ถ้า apical base ก็คือดูแค่ inclination ของมันถูกไหม ว่าให้มันตั้งฉากกับ apical base แต่ใน incisor ตัวเนี้ยมันก็รวมไปจนถึงว่า มันจะต้องไม่ล้มมากเกินไป หงายเกินไป บานเกินไป proximal ที่คุณให้ผมให้พวกคุณทำ IPR กันก็ต้องทำให้มัน flat เหมือนอย่างคุณเอาของ เอาลูกบอลสองลูก คุณว่าคุณลูกบอลสองลูกซ้อนกันได้ไหม กับลูกเต๋าสองลูก คุณว่าอันไหนซ้อนได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นหลักก็คือฟันสี่ซี่ข้างหน้าหรือหกซี่ข้างหน้าเนี่ย ต้องทำให้มันเป็นลูกเต๋า มันจะไม่ถลายนึกภาพนะ เพราะฉะนั้นการ IPR ของคุณไม่ใช่เพียงแค่กำจัด back bite angle แก้ไข TSD อะไร ถูกไหม อีกอันหนึ่งก็คือ stability ไหมมันไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ยฉันมันเพราะว่าเห็นมันชัดๆว่ามันเป็น back bite angle นะ ฉันก็อยากจะทำมันเป็น TSD อะไรนะ ฉันก็อยากจะทำ มันมีฟันสึก shape ไม่สวย ฉันก็อยากจะ reshape แต่สาเหตุอีกอันหนึ่งเหตุผลหลักๆอีกอันหนึ่งก็คือ stability ที่มันจะทำให้อยู่ได้นานขึ้น ถ้าเมื่อไหร่มันอย่างเงี้ยมันจะถลายออกหมด มันถ้าคุณเมื่อไหร่ตัดให้มันเป็นบล็อก มันจะอยู่ได้ โอเคนะครับ ได้ดีกว่า อย่าบอกว่าอยู่ได้ 5 year retention and even longer when need ทวีตเองอะเป็นคนทำเรื่อง incisor apical base ก็ยังบอกว่าโอเคคุณก็ต้องทำ retention มันแปลว่าอะไร ก็คือหมายความว่ามันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ ทั้งหมด อย่างที่บอกทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดคือ factor เป็นอย่างๆไป มันจะต้องปนๆกันไปในเรื่องของ stability มันจะแบบบูรณาการมาก อ่ะคราวนี้ผมก็เอาอันนี้มาให้ดูว่า Riedel เนี่ยก็ทำเรื่องวิจัยเรื่อง retention เยอะ เรียนมาจนถึงป่านเนี่ยปี 60 มันก็ยังต้องเรียนอยู่ เพราะว่าเขาก็ ทำเยอะมากอะนะครับ หลักข้อแรกเลยคุณต้องเข้าใจว่า ฟันถ้าคุณขยับมันจะเด้งกลับไปที่เดิม ten มันเพราะอะไร ก็เพราะพวกไฟเบอร์ การ reorganize ของมันว่ามัน reorganize ดีแค่ไหน นะครับ มันจะกลับไปอย่างนั้นนะของมัน แปลว่าอะไร สมมติถ้าคุณ บานฟันออกไปเยอะๆ หรือ retrocline ฟันเยอะๆ มันก็จะไปรบกวนอะไร balance ถูกไหม balance ก็เสีย เพราะฉะนั้นมันก็จะเด้งกลับ ไฟเบอร์ก็เกี่ยว เห็นป่ะ transseptal fiber ก็เกี่ยว apical base ก็เกี่ยวถ้าคุณทำให้มันหลุดออกไปจาก ในฐานของ apical base ที่ดี นะครับ อย่างเมื่อวานการดู apical base วันนั้นใครถามหมอพัดถามปะ ใครถามบอกว่าจะดึงได้แค่ไหนเขาถามว่าเฮ้ยแล้วมันจะดึงได้แค่ไหน เพราะเขาต้อง distalize ตั้งกี่มิลนะ4-5 มิลป่ะ ผมก็บอกว่า ถ้าคุณ distalize แบบ boundary 3-4 มิลมันยังอยู่ใน apical base หรือเปล่าไออันนั้นก็คือ apical base เวลาคุณดูค่า ceph ถูกไหมที่เมื่อวานเป็นตัวที่ register ของ mandible ถ้าเมื่อไหร่มันยังอยู่ดี ผมก็โอเค เช่นคุณ retrocline มาอีก 10 องศา มันยังอยู่ใน apical base ไหม มันยัง แล้วคุณ boundary movement มันยังอยู่ไหม มันหลุดออกมาจากกระดูกไหม ก็จะพอได้ ผมก็จะบอกเขาแบบนั้นว่าก็ต้องดูเอาเป็นเคสเคส นะ โอเคนะครับ Bone morphology เห็นไหมเมื่อวานผมพูดถึงแล้วว่า cortical bone อ่ะ cortical plate ที่มันบางๆอ่ะ มันก็จะแบบ ใช่ไหมไอ การ relapse มันก็จะง่ายขึ้น แต่ตรงนี้แบบมันไม่รู้จะดูอะไร นะ มันก็เอามาใช้งานไม่ค่อยได้ Holding teeth in their corrected ก็โอเค มันก็เวลาทำเสร็จก็ต้อง retain มัน เพราะแนวโน้มมันจะเด้งกลับ เด้งกลับเนี่ย การเด้งกลับ relapse อย่าง relapse เนี่ย คุณสังเกตนะ อย่างไฟเบอร์เนี่ยเกิดทันที ถูกป่ะ muscle ก็เกิดรองลงมา เมื่อวานผมพูดถึงแล้ว สิ่งที่เกิดช้าสุดคือ late growth การ relapse ของมัน มันจะมีอยู่ 3 step นะครับ แล้วเดี๋ยวคราวนี้คุณก็จะรู้ว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ เราก็จะเอามันมาใช้ยังไงนะครับ Arch form เห็นไหมเนี่ยคือกฎหนึ่งอ่ะ cannot be permanently altered by appliance therapy แต่ทุกวันนี้ผมจะเขาเรียกอะไร intrude มัน ผมจะ intrude มันเรื่อง ผมก็จะ expand มันบ้างบางส่วนนะครับ โดยเฉพาะตรงแถว intermolar width ถูกไหมเห็นไหมเขาก็บอกว่า should be maintain แต่ถึงแม้ว่าคุณจะเชื่อคอนเซปต์นี้ว่าต้อง should be maintain คุณก็ต้องทำจากอะไร เอาเพจไปวัดว่าของคุณมันเท่าไหร่ intermolar width intercanine width คุณเท่าไหร่ คุณจะวัดที่ไหน เวลาผมวัดจำได้ป่ะ ที่สอนให้วัด ให้ดูที่ไหน ดู shape โดยรวมแล้วก็ดู intercanine width เวลามันมีไซส์ถูกไหม ของมันจะมี shape shape เสร็จปุ๊บคุณก็ต้องวัด intercanine width จะเป็นหลัก ห้ามเปลี่ยน เพราะว่าตั้งแต่จนถึงบัดนี้ยังไม่เคยมีใครออกมาแย้งเรื่อง intercanine width ผมก็อ่ะไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ไง ก็ต้องตามเขา โอเคนะครับ shape ดูที่ shape ดูเสร็จดู intercanine width เพราะฉะนั้น intermolar width ผมจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ เพราะผมถือว่ามันเปลี่ยนได้นะครับ เรากำลังจะ include มันนิดนึง Attempt to alter arch form in human dentition จะเลย met with the failure ก็คือ relapse เนาะก็บอกไปเกิด relapse. Since molar width and canine width are such an uncompromised nature, one might establish them as fixed quantity and build the arch around them. ก็คือพวกนี้จะเป็น author ที่มา support เหมือนกันหมดเลยว่าเฮ้ยคุณ expand แล้วคุณไม่ควรไม่ใช่ expand แล้วมันจะทำให้เกิด relapse แต่จำได้ไหมเวลาคุณเรียนเรื่อง Damon เขา expand เขาทำยังไงทำไมตอนหลังเนี่ยผม expand ผมไม่เห็นว่ามันจะ relapse แล้วผมก็ expand เยอะบางเคสที่คุณเห็นผมจะ expand เยอะมาก shape เปลี่ยน ก็ไม่ relapse เพราะอะไร คุณว่าอ้าวเอาอะไรมาส่ง ของใครอ่ะ โอ้โห ลูกค้าอเมซอนหลักเลยอ่ะกินคนเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่ของ
เราจะแบ่งหน่อยอ่ะแบ่งก่อน
ก่อนนะคะ
เดี๋ยวละลาย ของใคร เดี๋ยวผมช่วยส่ง <laughs> เขาคิด10 บาทเลยสั่งใหญ่เลย ค่าส่ง10 บาทถูกจริงๆ คือผมจะบอกว่าเขาส่งแบบเนี้ย คือถ้าแก๊ปเนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเนี่ยเขาขาดทุน27 บาท คุณเคยอ่านไหมเขาขาดทุนทุกครั้งที่ส่งอะขาดทุน27 บาท27 บาท ปีหนึ่งก็ขาดทุนเป็นพันล้านอะ พวกนี้นี่แต่คนมัน ถ้าสายป่านยาวก็จะรวย ถ้าสายป่านไม่ยาวก็จะเจ๊งก่อน เอายัง ดูก่อนไหม เนี่ยเราเก็บ10 บาทเองแม่งเอากำไรจากไหนล่ะ คือเขาต้องการ Data พวกนี้ หวานน้อยหวานมาก โอเค <laughs> คราวนี้ก็ เพราะฉะนั้นถ้าใน concept ผมโปรโตคอลผมคือผมยัง expand molar ได้บ้าง แต่ห้าม expand ด้วย SS แล้วทำไมมันถึง retention มันถึงดีกว่า คุณต้องเอาเรื่อง Damon Protocol เข้ามาใช้ว่า เฮ้ยทำไม เพราะอะไร ไม่ใช่ Damon สิ โอเค Damon มันพูดถึงเรื่องว่ามัน expand แล้วมันอยู่ แต่ของเราทำไมถึงอยู่ ฮะ ไม่ invade muscle โอเค ก็คือทำด้วยไอ้นี่ แล้วมีอะไรอีก
เกิดพวก functional adaptation
อะไรนะ
พวกเกิดพวก functional adaptation
muscle adaptation แล้วอะไรอีก มีอะไรอีก อะไรนะ form follow function โอเค ก็คือการกลืนน้ำลายได้ครับ muscle มีอะไรอีก คุณรู้ไหมว่าเวลา เห็นไหม คือมันทำพวกคุณทำแต่จนคุณไม่รู้ว่าอันนี้มันคือสิ่งที่ผมใส่ไว้ข้างใน การที่คุณใส่ C7 นะ ติดลบเท่าไหร่ 35 เดี๋ยวผมกำลังมี 40 มาขาย <laughs> กำลังส่งมา ทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้น มันเป็นเพราะอะไร มัน expand แบบไหน เวลาคุณใส่ติดลบ เป็นแบบ boundary มันไม่ได้ไปแค่หัว แล้วการ expand ด้วย ในไทย มันเบาพอที่จะทำให้เกิด remodeling ของ alveolar bone เหมือนอย่างที่ดามอนเขาพยายาม present ดามอนเขาก็ present ว่ามันมี remodeling ของ alveolar bone ที่ buccal plate เวลาเขา expand นะครับ เพราะฉะนั้นการที่มันจะrelapse เนี่ยมันจะยากขึ้น ส่วนใหญ่สมัยก่อน ไม่มีทางคุณส่วนใหญ่ไม่ให้ expand บนลวดกลมด้วยซ้ำลวดเหลี่ยมก็แบบกลางเยอะๆเลย มันก็ทิ้วแบบ ไอ้ Lingual cut ก็จะแบบห้อยมันแถวเลย เนาะก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามแก้ไขเพราะฉะนั้นอย่าง bracket ที่คุณใช้อยู่มันก็จะเป็นแบบนี้โดยธรรมชาติของมันในการสำหรับ expansion แปลว่าอะไรครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเคสไหนถ้าคุณทำ constrict bracket ที่คุณใช้อยู่จะไม่ดีไง คุณนึกภาพออกปะ มันจะไม่ดีมันจะกลายเป็นเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้คุณต้อง เขาเรียกอะไร ถ้าเข้าใจคุณจะรู้ว่ามันคือข้อเสียมันเหมือน bracket ที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้มันสำหรับคลาส2เพราะอะไรคุณใช้เป็นคลาส 3 มันจะเป็นของไม่ดี นึกภาพป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกัน bracket ที่ดีไซน์มาสำหรับ expand เมื่อไหร่คุณ constrict มันจะกลายเป็นของไม่ดี เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจเรื่อง bracket selection อ่ะคุณก็จะเข้าใจเฮ้ยถ้าแบบเนี้ยถ้าคุณ constrict คุณควรจะทำไง คุณก็ทุกอย่างก็ต้องกลับหมดกลับหัวกลับหาง เช่น สมมติว่า ข้างล่างคุณจะ expand เงี้ย คุณไปใช้ MBT เหมือนที่คุณใส่เป็นประจำ มันจะไม่ได้ คุณก็ต้องใส่เป็นล็อตปกติให้มันมี-30อยู่ คุณนึกภาพป่ะคือคุณเรียนไปเยอะคุณเข้าใจแต่บางทีพอคุณไปใช้คุณก็จะแบบใช้ spinal cord คิดไง แบบไม่คิดไม่เปลี่ยนคุณต้องพยายามคิดว่าทำไม ต้องคิดว่าเฮ้ยถ้ามันอย่างนี้มันต้องเปลี่ยนอะ นึกภาพไหม ต้องเปลี่ยนวิธีคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้เราดีไซน์สำหรับ expand constrict ต้องคิดใหม่ bracket เป็น class 2 ถ้าเรามาใช้ class 3 ต้องคิดใหม่คุณต้องเอามาวาดรูปคิดดูว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยสิ่งที่เรา expand เรา include ข้อเนี้ยส่วนหนึ่งมันก็ไม่ได้ include แบบดื้อๆก็เราก็มีอะไรเข้ามา เอามาแบบมาเป็นคอนเซ็ปต์ในการที่เราจะให้มันสวยและดีกว่าเดิมแล้วก็ แต่ว่าไม่ follow กฎที่เขามีมานะครับ เขาบอกว่า intercanine width whether increase or maintain at original dimension return to original intercanine width after all retain ก็คืออันนี้พวกนี้ปีแบบปี50 60แล้วหลายปีมาแล้วก็ส่วนใหญ่แต่ยังยืนยันว่า intercanine width ยังต้อง maintain นะครับส่วนใหญ่มันจะมากขึ้นในกรณีไหน จำได้ปะ ฮะ ฟันมัน retrocline คือเรา upright มันขึ้นมา canine ส่วนใหญ่เวลาทำมันจะเป็นอะไรในแลบก็เป็น ก็คือ retrocline เราก็ต้องกลับหัวเห็นไหม ก็ต้องเริ่มคิดแล้วเฮ้ยแม่งเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ละเราต้องกลับหัวมัน ต้องใส่ torque บางคนใส่ torque เพิ่มอีกต่างหากใช่ไหมของหมอตูนใส่เพิ่มอีกต่างหาก อันนั้นคือแปลว่าอะไรคือเราจะ ปรับ upright มันขึ้นมานิดนึง โอเคนะครับ นะ support เยอะมาก Lower incisor we found to be stable proclination occur in deep bite cases or if habit was the cause of retrocline incisor. ใน deep bite ทำไม procline มันถึง stable ดี เขาบอกอันเนี้ยคุณลองคิดสิทำไม จริงๆต้องตอบได้หมดแล้วคุณเรียนมาหมดแล้วว่าเพราะพวกนี้ retention คือเหมือนกับเอาของเดิมมาทวนมาคีประเด็นในเรื่องของ stability เฉยเพราะอะไรการที่มันจะ deep bite ได้คุณว่าฟันต้องเป็นยังไงฟันหน้า เอา intercisal angle ควรจะเป็นเท่าไหร่ ค่ามันก่อนเอาค่า norm เท่าไหร่ intercisal angle ร้อยอะไร130บางคนบอก131ถูกหมดอ่ะแล้วเวลา deep bite เค deep bite เวลามันเป็นเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะต้องมากขึ้นถูกไหมมันอย่างที่ผมบอกข้อหนึ่งที่คุณจะทำที่จะทำให้มัน stable ดี intercisal angle ต้อง130มันถึงจะธรรมชาติมันสร้างมาอย่างเงี้ยผมก็จริงๆโดยฟิสิกส์มันก็ไม่ควรจะดีถูกป่ะแต่ว่าทำไมมันถึงไม่บานออกเพราะอะไร ก็เพราะว่า คุณสังเกตฟันหลักเวลาคนแก่เวลาฟันหลังหายอ่ะฟันไอคนที่ฟันพออายุเยอะแล้วฟันมันเหยินออกมาส่วนใหญ่คุณไปดูเลยฟันซี่6ซี่7ถูกถอนหมดเขาใช้ฟันหน้าเคี้ยวแล้วโดยหลักของฟิสิกส์มันไม่ได้ไงแรงมันผ่าน CR ไหมตรงนั้นโอ้โหไม่มีทาง <laughs> แรงมันห่างจาก CR แล้วพอมันยิ่งบานก็ยิ่งห่างนะแล้วยิ่งเคี้ยวก็ยิ่งไอ้นี่นะแล้วพอไม่มีฟันหลังก็เอาลิ้น